ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ดราม่าระอุ ชาวเน็ตไม่ขำ ซีนโหน่งคุกคามทางเพศละเมิดเด็ก จนน้องร่ำไห้ตัวสั่น จากที่ตลกกลายเป็นดราม่าเกิดจากการวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียว เมื่อรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวว้าวได้โพสต์คลิปซีนหนึ่งของรายการ โดยโหน่งชาชาชาเล่นเลิฟซีนกับน้องเฮอริเคนกันแบบจริงจัง ทั้งกอดทั้งหอมนัวเนียกันแบบดุเดือดสุดๆ จนเด็กเกิดการหวาดผวา ตัวสั่นร้องไห้ ไม่ลืมตากลางรายการ ซึ่งขณะนั้นเท่งเถิดเทิงอยู่ในเหตุการณ์ เห็นท่าทางไม่ดี รีบเข้ามาพูดคุยทันที หลังเห็นท่าทีแปลกๆของน้อง ขณะที่โลกออนไลน์หลังได้เห็นคลิปนี้ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างหนักขำไม่ออกกับซีนนี้ ต่างมองว่าสิ่งที่โหน่งทำเข้าใจว่าเอาแค่สนุก ตลก entertain ผู้ชม แต่แบบนี้นั้นคือการคุกคามทางเพศละเมิดสิทธิเด็กอีกด้วย ซึ่งต่อมาคลิปดังกล่าวก็มีการลบออกไปจากช่องอย่างรวดเร็ว